เคราะห์ วิเคราะห์ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้เลขที่น่าจะมานะคะ ตัวนี้ มันมีเลขเด่นของมันอยู่นะคะ ตัวนี้ วันนี้เราให้ตัวนี้เลย สิบบนนะคะ สิบบน ดาวโจนส์ จัดว่าเด็ดก็คือตัวนี้ จัดรอง จัดรอง แล้วก็จัด ตัวนี้เลยนะคะ ดาวโจนส์นะคะ ทำไมชัดไม่ชัดนะคะนี่ ตัวนี้เป็นเลขวิเคราะห์นะคะ เอาไปใช้กับอาจารย์ท่านอื่นได้ หวยสูตรหวยอะไรนะคะ เอาไปใช้ได้ ตัวนี้วิเคราะห์เลขที่จะมานะคะ เลขที่จะมา ตัวนี้ ชัดไหมคะเนี่ย เลื่อนแล้วเลื่อนอีกก็ยังไม่ชัด เจ็ดศูนย์แปดสามสองนะคะ เจ็ดศูนย์แปดเด่น เด่น ลงมาเรื่อยๆ เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเจาะ เจาะเด่นนะคะ กำลังหามุมแสงอยู่นะคะ ทำไมกลางวันชัดกลางคืนไม่ชัด ตัวนี้ก็เพิ่มแสงแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เจาะให้เลย เจาะเด่นนะคะ ตัวนี้ซื้อตัวไหนขอให้ได้ ซื้อตัวไหนขอให้โดนนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ากล้องกลางคืนกลางวันมันต่างกันยังไง นะคะ มันชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะคะ นี่ขนาดเพิ่มแสงนะอ๋อ โฟกัส เขาให้โฟกัสอย่างนี้นี่เอง อุ้ยเล่นไม่เป็นน่ะ เพิ่ง ได้มา อุ้ยชัดเห็นไหมล่ะ ชัดแจ๋วเลยอ่ะ อุ้ย ไม่มีใครสอนเนี่ย เอามือไปแตะได้พอดีเลย ชัดนะคะ ตอนนี้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดแปด แล้วก็ตัวนี้เด่นนะคะ เด่น ตัวนี้รอง รองเด่นนะคะ ตัวนี้ รองเด่น จะเป็นตัวนี้นะคะ ลองเด่นของวันนี้คืนนี้ดาวโจนส์เช้าที่สิบเอ็ดนะคะ ดาวโจนส์เช้าที่สิบเอ็ดนะคะ ซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดน รวยๆเฮงๆทุกคนนะคะผิดถูกประการใดเราขออภัยนะคะ เป็นหวยวิเคราะห์นะคะของดาวโจนส์ นะคะ ตัวนี้นะคะสามตัวเราก็ยังให้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้สายรูดก็เจ็ดกับศูนย์นะคะฟันเจ็ดนะคะ ตัวนี้ฟันเจ็ดขอให้โดนค่ะ ขอให้โดนเต็มๆนะคะ สุดท้ายนี้แล้วเราก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ วันนี้อากาศเย็นนอนหลับสบาย นะคะมีอะไรก็สอบถามกันมาได้นะคะแล้วเราจะตอบให้นะคะ ใครที่ถามมาว่ามีไลน์มีอะไรนี่ตอนนี้ยังนะคะ ยังไม่มีเวลาไปทำอะไรเลยตอนนี้เราขอทำ YouTube ให้ให้มันดีก่อนนะคะ YouTube เรายังไม่ ไปไม่ถึงไหนเราไปไลน์ไม่ได้นะคะ มันไม่มีเวลาไปตอบไม่มีเวลาไป ทำอะไรเดี๋ยวเราจะแจกไลน์ตรงนี้นะคะ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะเดี๋ยวเราวางแผนก่อนนะคะ เพราะว่า ไลน์ก็โดนลบบ่อยนะคะ Facebook ก็โดนแฮ็กบ่อย Facebook ก็ ไม่รู้เป็นอะไรตรวจจับทีไรนะโดนทุกทีนะ ก็เรื่องแบบนี้แหละเนาะ ก็เลยว่าไม่อยากจะให้นะคะตัวนี้ ก็เลยถือเป็นการวิเคราะห์ไปนะคะผิดถูกยังไงขออภัย นะคะตัวนี้การเป็นเป็นการวิเคราะห์ของดาวโจนส์นะคะ นะ โอ้พูดมาเยอะนะคะ พูดเยอะไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมง่วงค่ะตอนนี้ นะ ง่วงก็ดูตัวเลขไปนะคะ ก็อย่ามาฟังเลยนะคะบ่นๆไป ขี้บ่น เจ้าแมวก็ไม่ได้ลงเลยวันนี้แมวคาบลูกหนีอีกแล้วค่ะวันนี้ แมวก็คาบลูกหนี ไก่ก็หนีตกน้ำวันนี้จะอะไรขนาดนี้ ดาวโจรเนี่ย ดาวมันเคาะ ดาวเคาะนะวันนี้ นะกว่าจะเอามันขึ้นมาได้นะสะบักสะบอมเหมือนกันเรานะ อืมยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ มัวแต่ตกใจนะ มัวแต่ตกใจกลัวไก่ กลัวไก่มันตายน้ำอ่ะ นะ เพิ่งมารู้ว่าไก่มันโดนมัดขามายังไม่ได้เอาออก โอ้โห วันนี้กี่วันแล้วเนี่ย ไก่โดนมัดขามา แต่วันนี้ดีใจนะ เอามันออกมาแล้ว ตัดขาเรียบร้อย สะบักสะบอมเลยค่ะ มันตกน้ำ ทั้งคนช่วยทั้งไก่ โอ้ย อยากจะหัวเราะ ตลกมากเลย ถ้ามีคลิปนี้ตลกมากๆ ช่วยไก่นะคะ ตัวเองก็จะตายก่อนไก่ โอเคนะคะ สุดท้ายนี้แล้วก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย